เย่กูจะได้ไปเอามัดคอสแล้ว เย่ มัดคอสมัดคอสมันอยู่ไหนวะ อ๋อจำได้ละ ไปทาง ทางนี้นี่ มันอยู่ในนี่ มีเงินพอดีห้าล้านเป๊ะๆห้าล้านหนึ่งหมื่น ห้าล้านกับอีกหนึ่งหมื่นทางเข้าอยู่ไหนวะ จำไม่ได้อ๋อ ไปซ้ายแล้วก็ซิกแซกซิกแซกไปมาซุกซักซักซักเซียกทางไปแล้วเอเชียนเมา มัง เย้ กูได้สักทีที่เหลือคืออะไรเหรอ ฟาร์ม ดีว่ะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราถึงบิ๊กมัมเอ้ยเกาะบิ๊กมัม ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะเราก็รับ quest หนึ่งอันเพราะฉะนั้นฆ่าบิ๊กมัมแม่งเลย วู้ แป๊บนึงนะ บอกคนในเซิร์ฟแป๊บช่วยตูคิวช่วยฆ่าบิ๊กมัมด้วยพวก ช่วยฆ่าบิ๊กมัมพิมพ์ไปอย่างนี้ โอ้ โอ้ย เจอกูแน่ ดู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  ปึ๊บ ยึบ เออ ดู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  ตุ้ม โอ้ย จะตาย โอ้ย จะตายนี่ ช่วยด้วยเพื่อน เฮล โอ้ กูจะตาย ช่วยกูด้วย โอ้ โอ้ทำไมมา spam skill ใส่กูรัวๆเลยว่าอีบิ๊กมัมเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูบ้างกูจะสแปมใส่มึงบ้าง กูจะ spam Spiky Trident ใส่มึงบิ๊กมัม ก่อนอื่นกูขึ้นไปให้ได้ก่อน แบบ ไปฟึบเจอแน่บิ๊กมัม ใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ดีช่วยกูได้ ใกล้ตายละบอสใกล้ตายแล้วแล้วคาตาคุริมึงเกิดอะไรตอนนี้ ช่างแม่งคาตาคุริก่อนก่อนอื่นกูฆ่าบิ๊กมัมไม่ได้ก่อนเลย วิ่งวิ่งสิ ทำไมมันแรงจังวะบิ๊กมัม โอเคกูรอด รัวๆจีเนียสเขาชอบทำกัน แปม skill ใส่รัวๆแล้ว run ให้คนอื่น โอ๊ะกูไม่น่าเชื่อ ไม่น่า work เลยแบบนี้ วิ่ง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 โอ้เกือบแล้วกูเกือบไม่รอดไปจบ กูเกือบจะเป็นศพละ โอ้ยเลือดเหลือสามร้อยวิ่ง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  วิ่งซิกแซกไม่ได้ช่วยอะไรเมื่อคนสู้กับบิ๊กมัมโอ้ จากนั้นก็โอ้มันวิ่งไม่ได้ บิ๊กมัมพอกูใช้ skill เสร็จมึงก็ มึงใช้ skill ซ้ำ โอ้กูเกลียดชีวิต โอ้ย โอ้ค่าหัวกูค่าหัวกูลดไปสามหมื่น แต่ค่าหัวกูมันขึ้นว่าลดไปประมาณ เอ้า กูเปลี่ยนไม่ทัน no ไอเวนกูตีใหม่หมดเลยเดี๋ยวตัดภาพตอนนี้กูตีใกล้เสร็จแล้วละกัน แม่งอุตส่าห์ตีตั้งนานลืมอัดไอไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้ skill สองมาละโซลิงเบสนะ โซลิงบีสนะนี่มันจะชาร์จพลังแบบนี้แล้วเรากดแค่นั้น พุ่งไปข้างหน้า นี่เหมาะสำหรับ พี วี พี มาก แต่กูยังไม่ปลดล็อก อันนี้เวลตันแล้ว ไปชาร์จให้หน่อยนะตรงนี้ หมัดสายฟ้าจะพุ่งยาว แต่ว่ามัน เอ้ยหมัดสายฟ้าเนี่ยมันพุ่งสั้นกว่าแต่ว่าหมัดสายฟ้าจะพุ่งเร็วกว่า ก็เลยรู้สึกว่ามันพุ่ง ไม่ค่อยยาว แต่ความจริงมันก็พุ่งไม่ค่อยยาว เดี๋ยวลองใช้ skill นี้ไป พี วี พี ดูสิ โอ้มันบุกมอนแล้ว combo ดี เอ้าโอเค เอาบทล็อกครบทุก skill แล้วแบบ ไม่รอดแน่ combo ต่อเท่ๆ combo คือ combo ที่ดีที่สุดของหมัดก่อนที่ไม่สามารถเราก็คือ skill Z C เอ้ย skill Z เออถูกแล้ว C ก็ถูกแล้ว skill Z C แล้วก็ X Z C X เนี่ย combo ได้เวลาไปฟาร์มละเดี๋ยวเราขออนุญาตไปฟาร์มนะหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน